คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำ ให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ รบกวนญาติคนไข้รอด้านนอกนะคะ เอ่อ คือ คือพี่พยาบาลครับ คุณเขาไม่ยอมปล่อยมือผมเลยอ่ะ ผมสายฟ้าไม่รู้จะทำยังไง เพราะเดินไม่ยอมปล่อยมือของเขาเลย จนพี่พยาบาลเองก็มองไปที่มือของสายฟ้าและดินก่อนที่พี่พยาบาลจะหันไปถามความเห็นของคุณหมอ งั้นแฟนคนไข้เข้าไปด้วยก็ได้นะครับ ส่วนคนรถรอด้านนอกก่อนนะครับ เอ่อ ผมลุงชัยยังไม่ทันจะพูดอะไร สายฟ้าก็พูดขึ้นมาเสียงติดติดขัดขัด แฟน แฟนเหรอครับ สายฟ้าตาโตที่คุณหมอบอกว่าอนุญาตให้ตนในฐานะที่เป็นแฟนคนไข้เข้าไปข้างในได้ครับ ดูท่าคนไข้ต้องการกำลังใจจากคนที่เขารักนะครับ คุณหมออนุญาตให้เข้าไปด้วยได้ครับ งั้นอย่ารอช้าเลยนะคะ ไปค่ะคุณหมอ เอ่อ คุณเขาไม่ใช่แฟนผมนะครับ และนี่ก็เป็นเสียงของสายฟ้าที่พูดออกมาเป็นประโยคสุดท้าย ก่อนจะหายเข้าไปยังห้องฉุกเฉินพร้อมๆกับแพทย์และพยาบาล ทิ้งไว้เพียงลุงชัยที่ยืนงงอยู่คนเดียวหน้าห้องฉุกเฉิน คุณหนู คุณหนู คุณหนูครับ คุณหมอครับ คุณเขาจะปลอดภัยใช่ไหมครับ สายฟ้าพูดถามออกมา เมื่อเห็นคุณหมอกำลังถอดถุงมือสั่งให้พยาบาลเก็บอุปกรณ์เย็บแผล <laughs> ครับผม แฟนคนไข้ปลอดภัยดีครับ คุณหมอยิ้มตอบสายฟ้าด้วยความเอ็นดู ที่เห็นสายฟ้านั่งเฝ้าดินและกุมมือของดินเอาไว้แน่นแถมคอยพูดให้กำลังใจดินอยู่ไม่ห่าง ว่าไม่เจ็บ ให้อดทนเอาไว้ ให้สู้ๆ พี่ๆพยาบาลและคุณหมอต่างก็ยิ้มออกมาตามๆกันกับความน่ารักของสายฟ้า แม้แต่ดินเองที่แกล้งหลับและถูกเย็บแผลที่ห่างคิ้วแบบสดๆไปสองเข็มยังไม่รู้สึกเจ็บอะไร แถมยังมีหลุดยิ้มออกมา และมือหนาตัวดีของตนก็ยังกุมมือจับมือของสายฟ้าไว้แน่น ไม่ยอมปล่อยตามเดิม ทุกๆการเย็บแผลที่ห่างคิ้วให้ดิน ฟ้าก็นั่งดูตัวเกร็ง เบหน้าเจ็บปวดแทน ทำอย่างกับว่าตัวเองเป็นคนถูกเย็บแผลเองยังไงอย่างนั้น มือของสายฟ้าอีกข้างกุมมาจับมือของดินข้างที่จับมือของตนกุมเอาไว้แน่นพูดปลอบดินอยู่ไม่ห่างนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ทั้งคุณหมอและพยาบาลอดที่จะยิ้มให้สายฟ้าไม่ได้คุณหมอทำแผลให้ดินเสร็จก็มองมาที่มือของสายฟ้าที่ยังมีมือของดินจับไว้แน่นไม่ยอมปล่อยแล้วยิ้มให้สายฟ้าอีกทีก่อนจะเดินออกไปจากห้องฉุกเฉินเหลือเพียงพยาบาลผู้ช่วยสองคนที่ยังเก็บอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ไม่เสร็จ เอ่อเอ่อ คุณหมอครับ คุณเขาไม่ใช่แฟนผมนะครับสายฟ้ายังพูดปฏิเสธออกมาอยู่แต่ยังพูดไม่ทันจะจบประโยคดีคุณหมอก็เดินหายออกไปด้านนอกแล้ว <laughs> คุณฟ้าน่ารักจังนะคะอิจฉาคนไข้จังที่มีแฟนน่ารักแบบคุณฟ้าเอ่อพี่พยาบาลครับคุณเขาไม่ใช่แฟนผมจริงๆนะครับไม่ต้องอายหรอกค่ะพี่เข้าใจแต่ว่าพี่ขอรบกวนเวลาฟ้าไปกับพี่สักครู่ได้ไหมคะไป ไปไหนเหรอครับไปกรอกประวัติคนไข้อะจ้ะพอดีฝ่ายลงทะเบียนแจ้งมาว่าคนรถอะที่มากับคุณฟ้าไม่ทราบข้อมูลประวัติคนไข้เอ่อความจริงผมก็ไม่ทราบนะครับสายฟ้ากำลังจะตอบพี่พยาบาลว่าตัวเองไม่รู้ข้อมูลของคนไข้เช่นกันแม้แต่ชื่อของคนที่กำลังจับมือของตนอยู่ยังไม่รู้จักเลยแต่พอกำลังจะตอบออกไปเสียงเย็นนุ่มจากเจ้าของมือใหญ่ที่จับมือของตนอยู่นั้นก็พูดดังขึ้นมาว่าเดี๋ยวผมกรอกเองครับคือคุณสายฟ้าชะงักหันไปมองคนข้างๆที่นอนอยู่บนเตียงคนไข้และทันทีที่สายฟ้าหันไปมองนั้นสายฟ้าสะดุ้งตกใจที่จู่ๆแขนแกร่งที่เต็มไปด้วยรอยสักของดินก็คว้าหมับกอดคอของตนดึงเข้าไปซบอกกว้างของดินทำเอาสายฟ้าตกใจทำตัวไม่ถูกและทำให้ตกใจไปยิ่งกว่านั้นคือประโยคที่พูดออกมาจากปากของดินว่า ขอบคุณมากนะครับที่รัก ที่รัก ที่รักอะไรของคุณ สายฟ้าตาโตพูดทวนประโยคที่ได้ยินออกมาเสียงติดติดขัดขัดๆและกำลังจะแย้งดินกับประโยคที่ดินพูดออกมาว่าตนเป็นที่รักก็ถูกวงแขนแกร่งของดินที่เต็มไปด้วยรอยสักล็อกคอกอดคอสายฟ้าให้ซุกหน้ามาที่อกของตนภาพตรงหน้าที่สองสาวพยาบาลเห็นทำเอาพยาบาลทั้งสาวทั้งสองคนถึงกับหน้าแดงและฟินไปตามๆกันงงั้นรบกวนคนไข้ตามดิฉันมาได้เลยนะคะพยาบาลสาวคนที่หนึ่งยิ้มพูดกับดินเมื่อเห็นดินยิ้มแป้นโอบกอดสายฟ้าอยู่เอ่อเดี๋ยวครับเป็นเสียงดินที่พูดขึ้นมากับพยาบาลสาวคนที่บอกให้ตนออกไป ทำเอาพยาบาลสาวชะงักรีบหันหน้ากลับมาตอบดินคะ ในระหว่างที่ผมไปกรอกประวัติอ่ะ ผมรบกวนคุณพยาบาลตรวจไข้ให้แฟนผมหน่อยนะครับ ผมรู้สึกว่าแฟนผมเหมือนจะไม่ค่อยสบายนะครับ คุณ ผมสบายดีนะครับ สายฟ้าดิ้นคลุกคลักอยู่บนอกของดินก่อนจะพยายามเอี้ยวหน้าขึ้นมามองหน้าดินเพื่อพูดกับดินสายฟ้าชะงักตาโตเมื่อทันทีที่เงยหน้าขึ้นมาสบตากับดินก็ถูกฝ่ามือหนาของดินวางประทับหน้าผากใสของตนอย่างแผ่วเบาพร้อมกับรอยยิ้มมุมปากหนาของดินที่ฉีกยิ้มให้กับสายฟ้าวินาทีนั้นที่สายฟ้าสบตาและเห็นรอยยิ้มของดิน จู่ๆหัวใจของสายฟ้าก็เต้นแรงขึ้นออกมาเสียดื้อๆใบหน้าของเขาเริ่มแดงสายฟ้ารู้ตัวว่าหน้าของตนมันร้อนเผาไปทั่วใบหน้า
นี่ไงตัวร้อนขนาดเนี้ย บอกไม่ได้เป็นอะไรได้ไงครับ หืม
หัวใจของสายฟ้าทำงานอย่างหนักเมื่อได้ยินเสียงนุ่มเย็นที่พูดกับตนด้วยน้ำเสียงที่สุภาพน่าฟังนี่ถ้าเหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาลูกน้องของเขามาเห็นและได้ยินประโยคที่พูดกับสายฟ้าพวกเขาทุกคนก็คงไม่เชื่อหูไม่เชื่อตาของตัวเองเป็นแน่เพราะลูกน้องของดินหรือคู่ขาคู่นอนของดินเองต่างก็ไม่เคยมีใครได้มีโอกาสได้ยินประโยคเพราะๆและน้ำเสียงโทนนุ่มเย็นแบบนี้มาก่อนเลยสักคนเดียวสายฟ้าคือคนคนแรก ผมยังไม่ทันที่สายฟ้าจะทันได้พูดอะไรดินก็เปลี่ยนโทนเสียงพูดสั่งพยาบาลสาวเสียงเข้ม
ถ้ายังไงรบกวนคุณพยาบาลช่วยดูอาการแฟนของผมด้วยนะครับ
ค่ะได้ค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่มานะครับ คนเก่งอยู่กับหมอนะให้หมอตรวจซะเดี๋ยวพี่รีบกลับมา
ดินพูดกับสายฟ้าด้วยน้ำเสียงที่โคตรจะอบอุ่นหัวใจสายฟ้าเองคงสตันและงงๆกับเหตุการณ์ตรงหน้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนตรงหน้าถึงพูดกับตนด้วยน้ำเสียงและสีหน้าที่เป็นห่วงเป็นใยขนาดนี้แถมยังเอื้อมมือมาขยี้ผมของตนเบาๆแล้วฉีกยิ้มหล่อให้เขาอีก วินาทีที่ดินคลายวงแขนออกจากตัวของสายฟ้าและค่อยๆปล่อยมือหนาที่จับมือของสายฟ้ามานานเกือบชั่วโมงออกสายฟ้ารู้สึกร้อนเผาตรงฝ่ามือใบหน้าใส มองไปยังดินตลอดเวลาร่างสูงของดินค่อยๆขยับตัวลงจากเตียงแล้วลุกขึ้นอย่างช้าๆก่อนจะหันหน้ามายิ้มให้สายฟ้าอีกทีแล้วเอื้อมมือมาขยี้ผมของสายฟ้าอีกรอบแล้วพูดขึ้นมาว่า
ขอบคุณที่ช่วยพี่เอาไว้นะ ไม่ได้ฟ้าพี่คงแย่คุณ รู้จัก ชื่อผม
เอ่อคนไข้ทันทีที่เสียงพยาบาลพูดแทรกขึ้นมาดินก็หลุดจากภวังค์รีบพูดดักสายฟ้าเอาไว้ว่า
ที่รักรอพี่ตรงนี้นะครับ อย่าไปไหนนะจนกว่าพี่จะกลับมา
ดินพูดเสียงอ่อยเสียงหวานยิ้มหล่อเดินมาหาสายฟ้าพร้อมกับแบมือขอบัตรประจำตัวประชาชนของสายฟ้าเพื่อเอาไปกรอกประวัติคนไข้ให้สายฟ้าเองก็ยอมเอาบัตรประจำตัวประชาชนของตนให้ดินแบบงงๆทันทีที่ดินได้บัตรของสายฟ้าร่างสูงก็ยิ้มออกมาก่อนจะเดินตามพยาบาลสาวแต่ก่อนไป ก็ยังไม่วายกำชับพยาบาลสาวคนที่สองอีกหลายรอบว่าให้ดูแลสายฟ้าแฟนของเขาให้ดีๆ สั่งย้ำเสร็จถึงยอมเดินออกไปจากห้องฉุกเฉินแต่โดยดี
อะไรของคุณเขากันล่ะเนี่ย เอ่อ ผมไม่ได้เป็นแฟนเขาจริงๆนะครับ
ส่วนสายฟ้าเองก็ยังคงพูดปฏิเสธกับพี่พยาบาลคนที่มาตรวจไข้ให้ตนอยู่แบบนั้นซ้ำๆ
จริงๆนะครับ ผมน่ะไม่รู้จักเขาหรอกครับ
สายฟ้าพูดปฏิเสธออกไป พร้อมๆกับให้ตรวจไข้ไปด้วย พี่พยาบาลก็ได้แค่ยิ้มให้กับความน่ารักของสายฟ้า แต่ก็ไม่ได้พูดขัดอะไรออกมา จนตรวจไข้ให้สายฟ้าเสร็จ
อุณหภูมิร่างกาย สามสิบเจ็ดจุดห้า คุณฟ้ามีไข้อ่อนๆนะคะ ครับ เอ่อ ว่าแต่พี่เชื่อผมไหมครับ ผมน่ะไม่ใช่แฟนเขาจริงๆนะครับ
สายฟ้ายังไม่ละความพยายาม ยังคงพูดบอกความจริงกับพี่พยาบาลสาวสวยที่ตรวจไข้ให้ตนอยู่
<laughs> โอเคค่ะ พี่เชื่อคุณฟ้าค่ะ เย่ เห็นไหมล่ะครับ ผมบอกแล้ว
สายฟ้าดีใจแบบสุดๆ ที่พี่พยาบาลเชื่อ เขายิ้มสดใส แทบจะปรบมือเสียด้วยซ้ำ เจ้าตัวลืมว่าตนคลั่นเนื้อคลั่นตัวไปเสียสนิท ทำเอาพยาบาลสาวเองก็ถึงกับสตันก่อนจะยิ้มออกมา เพราะตั้งแต่เธอทำงานเป็นพยาบาลมา หกเจ็ด ปีมานี้ ก็เพิ่งจะเคยเห็นเจอคนไข้น่ารักแบบสายฟ้าเป็นครั้งแรก และตอนนี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่พยาบาลสาวที่ยิ้มให้กับสายฟ้าเพียงคนเดียว แต่ยังคงมีดินที่เพิ่งจะเดินเข้ามาเมื่อครู่ หยุดยิ้มมองสายฟ้าอยู่ที่มุมห้อง ก่อนจะรีบเดินเข้ามาหาสายฟ้าเมื่อสายฟ้าฮัช ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ